ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมธ.ธนาธิป ศิษย์ชุตินธโรนะครับผมก็มาขอแนะนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินธโรนะครับ1องค์นะครับในช่วงของนะครับหยิบกล้องส่องพระกับธ.ธนาธิปนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับชุตินธโรนะครับ เป็นพระ ยุคต้นของหลวงพ่อนะครับเรียกว่าพระสมเด็จแหวกม่านทรงเจดีย์นะครับรุ่นแรกนะครับสร้างก่อนปีพ.ศ. 2500 นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อดินนะครับผสมมวลสารนะครับแร่อุกาบาตแร่ทรายเสกเศษอัญมณีผงปฐวีธาตุผงพุทธคุณนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่หายากนะครับของหลวงพ่อ นะครับ สร้างในปีประมาณพ.ศ. 2490 นะฮะรุ่นนี้ ผมให้ชมนะครับจะส่องกล้องให้ชมกันว่านะพระรุ่นนี้หลวงพ่อนะครับได้สร้างโดยวิธีกรรมวิธีในการนะครับผสมมวลสารเข้าด้วยกันแล้วก็กดลงบล็อกนะครับ เราจะเห็นนะครับ เม็ดแร่นะครับแร่อุกาบาตแร่ทรายเสกแล้วก็ผงปฐวีธาตุผงพุทธคุณนะครับจะจมอยู่ในเนื้อนะครับผม นะเราจะเห็นอยู่ในเนื้อองค์พระนะครับรุ่นนี้นะครับจะบอกว่ามีนิยามของ พระนะครับรุ่นนี้ก็คือบอกว่าแหวกม่านนะครับผมรุ่นแรกของหลวงพ่อกวยชุตินธโรนะครับเป็นนะครับ หลังปาดกระดานหลังจะเป็นรอยปาดเป็นรอยกระดานแบบนี้แล้วก็ข้างตัดมือ ข้างจะเป็นรอยตัดมือสี่ขอบทั้งหมดนะฮะ นะตัดมือสี่ขอบหมดเลยสี่ด้านนะครับ เป็นพระที่ต้องบอกว่าหายากครับนะครับใน สารบบเขาบอกว่าหาแหวกม่านรุ่นแรกของหลวงพ่อกวยนี่ หายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรนะครับ เราวันนี้ก็หยิบขึ้นมาให้ชมนะครับหนึ่งองค์นะครับเป็น วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับที่เรามาแนะนำให้ชมกันนะครับผม แหวกม่านทรงเจดีย์แหวกม่านในตำนานนะครับรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับก็บอกว่าหายากนะครับผมนะ ทุกวันนี้นะครับหาเจอยากนะ